สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
อธิบายให้คุณหมอฟังและอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่าคุณหมอควรได้ยอมรับการตรวจสอบผมพูดในฐานะส่วนตัวไม่ใช่ในฐานะทนายความคุณหมอในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะเป็นถือเป็นสื่อทางโซเชียลมีเดียต้องยอมรับการตรวจสอบจะหนีแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะนักข่าวไปเจอที่สภาผู้แทนก็เดินหนีทำเป็นถือโทรศัพท์นะไม่ยอมหนีขึ้นลิฟต์คุณหมอจะทำได้ไม่กี่วันคุณหมอจะต้องจนแต้มสักวันเชื่อผมแล้วก็ความน่าเชื่อถือศรัทธา ไปก็เป็นเรื่องสวเกศกมลหมอเกศ ผมอยากจะพูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ในฐานะทนายความคุณหมอนะ คือคดี คดีคุณหมอเกศกมลเนี่ยตอนนี้แม่งก็แบบโอ้โหทุกวันไม่หยุดไม่ไม่หย่อนนะเพราะคุณหมอแกไม่ยอมชี้แจงกับนักข่าว ถ้าคุณหมอยอมชี้แจงกับนักข่าวทุกเรื่องจบไปแล้ว แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่คุณหมอเนี่ยไม่อยากให้คุณหมอชี้แจง อยากให้คุณหมอเงียบๆไปเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วข่าวนั้นมาข่าวนี้มาก็เงียบไป อันนี้วัตถุประสงค์คุณหมอ แต่คราวนี้ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยนี่ผมพูดในฐานะส่วนตัวในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะไม่ได้พูดในฐานะทนายคุณหมอ ในฐานะที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ผมอยากจะเขาเรียกอะไร สะท้อนวิกฤตการณ์เรื่องสวหมอเกศกมลเนี่ยว่า ถ้าหมอเกศกมลเนี่ยถ้าเขากล้า สู้หน้ากับความจริงเผชิญความจริง confrontation เนี่ยเผชิญความจริงใครอยากสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไปใครอยากรู้เรื่องอะไรศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง อะไรคุณหญิงอะไรแล้วแต่เนี่ย ก็ตอบคำถามไปถ้าอยากตอบแค่ไหนก็ตอบไป ถ้าสื่อมวลชนเขาได้รับคำตอบจบแล้วเขาก็ไม่เล่นข่าวเราแต่คราวนี้ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ย แกได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวคนก็ลืม พอเงียบไว้เดี๋ยวคนก็ลืมปุ๊บเนี่ยคนก็เลยอยากรู้สื่อมวลชนก็อยากรู้เพราะคุณหมอดันไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า senator นะเป็น senator เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเป็นสวมันเป็นบุคคลสาธารณะเป็น Public Figure ดังนั้นเนี่ยคุณหมอจะต้องโดนตรวจสอบทุกวันทุกวัน จนกว่าจะลาออก นะ หรือไม่หรือจนกว่าจะได้ความจริง นะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เนี่ยผมพูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคุณหมอจะต้องโดนไล่บี้ นะครับไม่ว่าคุณหมอจะไปไหนสภาหรืออะไรใครเจอเนี่ยถ้าเจอนักข่าวนักข่าวก็จะเอาไมค์ไปยัดปากคุณหมอซึ่งคุณหมอก็จะต้องหลบหนีไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น นะครับนะจะจบสิ้นไปถ้ายังไม่มา ให้สัมภาษณ์หรือชี้แจงเนี่ยไม่เคลียร์ตัวเอง มันก็ยากในการที่จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพราะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมันมีหน้าที่ในการตรวจสอบ นะมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย ในเมื่อคุณหมอเป็นสมาชิกวุฒิสภา ต้องไปตรวจสอบคนอื่น ตรวจสอบสส ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ดังนั้น คุณหมอจะต้องยอมรับการตรวจสอบ นะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวซึ่งไม่เกี่ยวกันในฐานะทนายคุณหมอ วันนี้มันถึงเวลาที่ผมควรจะต้องอธิบายให้คุณหมอฟังและอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่า คุณหมอควรได้ยอมรับการตรวจสอบ ผมพูดในฐานะส่วนตัวไม่ใช่ในฐานะทนายความคุณหมอในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ นะเป็นถือเป็นสื่อทางโซเชียลมีเดียต้องยอมรับการตรวจสอบ จะหนีแบบนี้ทุกวันไม่ได้ นะนักข่าวไปเจอที่สภาผู้แทนก็เดินหนี ทำเป็นถือโทรศัพท์นะไม่ยอมหนีขึ้นลิฟต์ คุณหมอจะทำได้ไม่กี่วันคุณหมอจะต้อง จนแต้มสักวัน เชื่อผมนะ แล้วก็ความเน่าน่าเชื่อ ความน่าเชื่อถือศรัทธาจะหมดลงไปเรื่อยๆมันจะหมดลงไปเรื่อยๆถ้าเรายังหนีอยู่ มันเป็นไปไม่ได้เราจะหนีอะไรความจริงทุกวันทุกวันเพราะอย่าลืมเราเป็นบุคคลสาธารณะ เราเป็นสมาชิกวุฒิสภา เราจะต้องยอมรับการตรวจสอบ นะนะครับอันนี้คือพูดในฐานะ อินฟลูเอนเซอร์นะ นะในฐานะผู้ทรงอิทธิพล ในโซเชียล ต้องยอมรับการตรวจสอบ นะครับนะ ถ้าเราไม่ยอมรับการตรวจสอบวันนี้ก็มีคนแล้วมาตัดต่อภาพคุณหมอ ยืนอยู่ที่ออกฟอร์ดที่ที่ ที่อะไรสหราชอาณาจักรอังกฤษ ซึ่งผมก็เคยไปแล้วที่ออกฟอร์ดนะครับ ก็คุณหมอก็ไปถ่ายรูปจริงแต่คนก็ไปเริ่มบิดเบือนทำเฟซปลอมทำรูปปลอม นะครับหาว่าคุณหมอไป ก๊อปรูปเข้ามาบ้างอะไรบ้างซึ่งความจริงก็เป็นที่ปรากฏแล้วว่า คุณหมอไปจริงแต่มีคนทำเฟซปลอมทำอะไรปลอมขึ้นมาแล้วก็ใส่ร้ายคุณหมอ นะสังคมก็ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า เฟซคุณหมอจริงแต่เฟซที่ทำขึ้นมาก็เป็นของปลอม นะครับมันจะไม่จบไม่สิ้น ถ้าเราไม่ออกมาเคลียร์ตัวเองมันก็คุณหมอก็จะโดนโจมตีไปทุกวัน ศาสศาสตราจารย์บ้างด็อกเตอร์บ้างอะไรบ้างคือคือโดนทุกวัน และไม่เป็นผลดีผมไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าที่ปรึกษาแกเนี่ยทำไมแนะนำอย่างนั้น แทนที่จะเผชิญหน้าก็จบแล้ว นะ นะครับ เผชิญหน้าก็จบนี่ผมพูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้พูดในฐานะทนายความคุณหมอนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอออกมา ตั้งโต๊ะ นะครับ แถลงข่าวไม่จำเป็นต้องมีพี่เด นะ นะครับไม่จำเป็นต้องมีตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับใครก็ได้ นะ นะครับกับอาจารย์ดรณัฐก็ได้ นะดรณัฐก็คือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวหมอเกศกมลเอาบอกตรงๆเลย คนที่แบบไปไหนมาไหนนั่งแถลงข่าวดรณัฐเนี่ย นัทณัฐพงษ์และณัฐสุวรรณอะไรคนนี้คืออาจารย์ที่มหาลัยเกิด เห็นได้ข่าวว่าลาออกแล้ว คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวหมอเกศคนนี้แหละเป็นคนที่เป็นกุญซือของหมอเกศ นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ อยากจะเรียกร้องให้คุณหมอออกมา เคลียร์ตัวเอง ยอมรับความจริงเชื่อผมเนี่ยและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบหนีไปไม่พ้นนะครับ นะนี่ก็เดี๋ยวก็สวพันใหม่ อาจารย์นันทนาอะไรก็เดี๋ยวบอกว่ากกตไม่ดำเนินการ เขาก็จะตรวจสอบจริยธรรม ของคุณหมออีก มันก็เป็นขี้ปากไปไม่จบไม่สิ้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่พูดในฐานะทนายความนะ นะครับว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเหมือนพี่เด เป็นบุคคลสาธารณะ ถ้ามีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับตัวพี่เดพี่เดก็จะออกมายกมือไหว้ ที่ผ่านมาสมัยทัวร์ลง โรงเรียนสารศาสตร์ไปดูนะครับ เอฟ ซี ผมหายไปประมาณเกือบ สองแสน คน โรงเรียนสารศาสตร์ผมไปแนะนำให้ครูคนหนึ่งไปแจ้งความจับผู้เสียหายซึ่งเป็นสิทธิ์ของอ่าเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายเป็นสิทธิ์ของอ่าของของผู้ ของครูจุ๋ม เสร็จแล้วปรากฏมีสังคมไม่เห็นด้วยผมก็ออกมายกมือไหว้ก็จบไปผมก็ยอมรับว่าผมอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไป เน้นเรื่องตัวบทกฎหมายมากกว่าความชอบธรรมอะไรต่างๆนะครับผมยอมรับหมดคดีแตงโมผมก็ยอมรับ ทัวร์ลงอะไรต่างๆผมก็ผ่านไปได้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องสำนึกก่อน ยอมรับก่อน อะไรไม่เหมาะสมเราก็ไปไง ออกมายอมรับมันอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ อันนี้ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นี่ผมพูดนะผมไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ฐานะทนายความคุณหมอแต่ว่าผมคิดว่าคุณหมอน่าจะต้องเคลียร์ตัวเอง แต่แต่ก็ว่าเขามีกุนซือ นะก็เรื่องของเขาไป นะมันก็จะขุดคุยไม่จบไม่สิ้นหรอกตราบใดที่เรายังไม่ออกมาพูด หรือยังไม่ยอมลาออกหรือยังไม่จบไม่สิ้นเนี่ย นะชีวิตก็จะไม่มีความสุข นะก็ฝากไว้แค่นี้สั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ นะพูดชัดเจนนะครับว่าผมคิดอย่างไร ก็มีสำนักข่าวต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ผมเยอะแยะ นะพี่สนธิก็วิจารณ์ นะครับพี่สนธิบอก ทนายเดชาต้องถอนตัวนะทุกคนอยากให้ผมถอนตัว นะครับแต่ผมเป็นคนที่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ ถ้าเรารับเป็นที่ปรึกษากฎหมายเราก็ทำจนกว่าจะเขาเรียกอะไร เอ่อเขาจะไม่ให้เราเป็นแค่นั้น แต่ที่พูดนี่คือการหวังดีแล้วก็พูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้พูดในฐานะทนายความของคุณหมอ จำไว้เลยนะหวังดี เราเป็นสวมีหน้าที่ตรวจสอบคนอื่นเราต้องยอมรับการตรวจสอบ นะครับต้องยอมรับการตรวจสอบถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย นะเราจะไร้ศักดิ์ศรีไร้เกียรติเราจะไม่มีเกียรติและไม่มีศักดิ์ศรีในในวุฒิสภา นะนะเชื่อพี่เดนะครับอันนี้ผมตรงไปตรงมาผมไม่ได้คาดหวังตำแหน่งอะไรจากคุณหมอไม่ได้อะไรนะ และผมก็มีเพื่อนเป็นสวหลายคน นะครับนะเพราะฉะนั้นในนาม ส่วนตัวในนามของอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียล นะครับ วันนี้ขอขอพูดหน่อย นะ นะวันนี้ขอพูดหน่อย นะครับนะอะไรจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะเพราะว่าพี่สนธิก็พูดบอกทนายเดชาต้องถอนตัวใครตะใครก็บอกพี่เดต้องถอนทุกทั้งนั้นน่ะ นะแต่ผมยังเคารพคุณหมอ แล้วก็ เป็นห่วงและเห็นใจคุณหมอเพราะฉะนั้นคุณหมอต้องเคลียร์ถ้าไม่เคลียร์เนี่ยยาก เป็นสวที่ยากมากอ่ะมันเราต้องตรวจสอบคนอื่นแต่เรากลับไม่ยอมรับการตรวจสอบเนี่ยมัน เหนื่อย นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้เป็นจากใจพี่เดนะ นะไปถึงน้องเกศ นะครับนะ รักและห่วงใยเสมอ นะ นะครับอันนี้เป็นมุมมองจากนะอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ผมได้คุยกับบกข่าวหลายสำนัก นะเพื่อนฝูงผมเนี่ยบกข่าวเนี่ยก็บอกว่าถ้าคุณหมอเคลียร์มันก็จบ เคลียร์ไปเลย นะอันไหนจริงไม่จริงเราเคลียร์ไปเลยนะถ้าเราไม่ยอมออกมาเคลียร์ตัวเองเนี่ยมันก็จะมีคำถามไป นะนะนะเขาก็จะว่าเราเป็นมิจฉาชีพบ้างปลอมทุกอย่างบ้างโกหกทุกเรื่องบ้างมันไม่จบไม่สิ้นหรอก นะโลกติเตือนถ้าพูดภาษาในวันพระวันนี้วันเข้าพรรษาเขาเรียกว่าโลกะวัชชะ นะโลกติเตือนติเตียน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากอยากจะพูดนานแล้วมันถึงเวลาก็พูดแต่พูดในฐานะส่วนตัวในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งมีผู้ติดตามสองล้านห้าแสนคนนะเป็นถือว่าเป็นผมเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียล ผมพูดในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งต้องยึดหลักความถูกต้อง นะครับถึงแม้ผมจะเป็นทนายให้คุณหมอหรืออะไรแล้วแต่แต่ผมต้องรักษาความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไว้ก็คืออยากให้ออกมาเคลียร์ นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้ นะพี่น้องประชาชนได้ อ่า อ่า ได้ทราบนะ